ก็นั่งตกปลา มาครึ่งวันแล้วครับผม ได้ปลาไป3ตัวนะก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผม เป็นปลากระมัง2ตัวแล้วก็ปลาตะเพียน1ตัวนะ นี่ฮะ ปลากระมังตัวใหญ่มากเลยนะครับดูครับ ตัวใหญ่ฮะเดี๋ยวจะปล่อยนะครับผม ตัวใหญ่ ได้แค่3ตัวครับผม เดี๋ยวจะปล่อยไปครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ ตัวมันใหญ่มากนี่ฮะโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยครับผมท่านผู้ชม เป็นปลากระมังไซส์ใหญ่นะ5 นิ้วไม่อยู่นะครับผม3ตัวนะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับ3ตัว จะปล่อยมันไปครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวปล่อยมันเลยครับผม ค่อยมีเวลามาตกใหม่ครับ อึ๊บ อึ๊บ เอามันออกก่อน เอามันออกก่อนท่านผู้ชม ตัวใหญ่ เราก็ไม่กินก็ปล่อยมันไปบ้างครับผม เพื่อ จะมากินเบ็ดเราใหม่นะ ตกแบบอนุรักษ์บ้างกินบ้างครับ มาตกปลานี่ฮะ ปลากระมัง ปล่อยครับผม ไปแล้ว1ตัวนะฮะ ตกได้3ตัวครับผมก็จะปล่อย อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับผมท่านผู้ชม ปลาตะเพียนก็ 3-4 นิ้วครับ ไป เฮ้ย รอดปะ รอดไหม ไป ไปบ๊ายบายมากินเบ็ดใหม่เนอะ บ๊ายบาย กินเบ็ดใหม่ เหลือตัวใหญ่ตัวเดียวครับ ปล่อยมันไปนะเพราะไอ้ตัวนี้โอ้โหถึงก็ต้องปล่อย safe นะตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปล่อยมันไปเนาะ3ตัวครับก็ เราไม่รู้จะไปทำอะไรกินด้วยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวดูโอ้โห เดี๋ยวใจเย็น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  นะฮะใจเย็นโอ้โหจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ ใจเย็น อ่ะนี่ครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ขอปล่อยมันไปแล้วกัน บ๊ายบายนะครับผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย โอเคนู่นแล้วครับผม ส่วนเราก็ กลับบ้านครับผม ปล่อยปลาแล้วกลับบ้านครับผม มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมานั่งตกใหม่ครับผม นี่ก็ได้ไป3ตัวเนาะ มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมานั่งตกใหม่ครับหมายแม่น้ำครับผมหมายธรรมชาติ ไปวันนี้กลับบ้านขอตัวครับ